สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่องพังปูเป้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูปูเป้กันนะครับ ผมอยู่เชือกเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังคึกเลยครับ เดี๋ยวเราจะแอบไปดูกันนะครับ ผม ว่าน้องทำอะไรนะครับผม เดี๋ยวย่องย่องเข้าไปนะครับว่าน้อง นะครับ ไปดูความ ห้าวนะครับความห้าวนะครับ วันนี้คึกมากเลยนะครับปูเป้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจอบไปดูนะครับ เราจะจอบไปดูใกล้ๆครับ โอ้นิ่งแล้ว นิ่งแล้วนะครับ พอเดินเข้ามาใกล้ๆนิ่งเลยนะครับ ปูเป้นะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นขอบสระนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแอบถ่าย เหมือนนี้เลยนะครับ อ้าวไม่ห้าวเลย นิ่งกริบเลยนะครับ ทำอะไรเนาะปูเป้ เอางวงล้วงหางตัวเองนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผูกที่ทุ่งนานะครับผม สบายสบายนะครับ พอเห็นพ่อควานมาก็หยุดนิ่งเลยครับ พออยู่ไกลๆวิ่ง รอบ ต้นไม้เลยครับ สงบนิ่งแล้วนะครับ ว่าจะมาถ่ายคลิปเด็ดๆให้ดู แต่น้องก็หยุดแล้วนะครับ ใส่กินข้าวเหนียวเยอะครับ ก็เลยมีอารมณ์คึกคะนองครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ครับอากาศโอ้วานอนนิวาสนะครับอำเภอวานอนนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านตอนไหนนะครับ เพราะเราเองก็มีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านเราก็ไม่มีรายได้เลยนะครับ เราจึงได้พาน้องนะครับ มาเดินเที่ยวตามหมู่บ้านนะครับ ผม ครับ ก็ได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางครับ ไม่ให้น้องเครียดนะครับ ผมก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวนะครับ ตอนกลางคืนก็จะเย็นๆนิดหน่อยนะครับผม ก็นอนสบายดีนะครับ เราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า น้องปูเป้ ปูเป้ ทำไมห้าวจังเลย พอเห็นควันมาหยุดเลย นิ่งเลย ไม่มีฤทธิ์เลย หันหน้ามานี่เร็ว มาแล้วปูเป้มาแล้วจ้า ดูนะครับ ใช้โซ่พันตัวเองด้วย ยังไม่ถึงเวลาครับ ประมาณ บ่าย 4 โมงนะครับ ผมจะพาน้องนะครับ ไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดเนื้อตัวนะครับผม แล้วก็เดินเข้าหมู่บ้านนะครับผม เราไม่ได้พาน้องมาแบบ เดินอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะ พาน้อง ลงตามหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ใส่รถนะครับผม ใส่รถเดินแค่รอบหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ถึง นอกบ้านเราก็ใส่รถนะครับผม ก็สบายนะครับผมก็ ไม่ใช่ว่าเป็นการทรมานน้องนะครับผม ก็เปลี่ยนบรรยากาศให้น้องเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอะไรให้น้องด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่มีหญ้าเลยนะครับ ช่วงนี้แล้งมากเลยนะครับผม หญ้าที่ปลูกไว้ก็ น่าจะเหี่ยวหมดแล้วนะครับ ก็ไม่เหมือนหน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับผม ก็ตอนเช้าๆนะครับ พาน้องเดินในบ้านนะครับ ก็จะได้กินอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็จะเป็นกล้วยบ้าง อ้อยบ้าง ปั้นข้าวเหนียวนะครับผม ยิ่งชอบเลยนะครับ เพราะว่า ตากับยายที่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เด็กๆเล็กๆนะครับ ผมก็จะ ชอบเอาของมาให้ช้างกินนะครับ ป้อนช้างนะครับผม ก็จะเป็นความ น่ารักนะครับ น่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผม แต่ แล้ว มีโอกาสเราก็จะถ่ายลงคลิปให้ดูกันนะครับผม เวลาเดินตามหมู่บ้านนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม กดติดตามให้ช่อง เล็กๆน้อยๆของช่องพังปูเป้ของเราด้วยนะครับ ท่านใดที่รับชมคลิปของเราอยู่นะครับผม อย่าลืมนะครับผม กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ พังปูเป้นะครับผม ก็เป็นช่องน้อยๆนะครับผม ที่ยังเปิดได้ไม่นานเลยนะครับผม ก็ คนติดตามก็ยังไม่เยอะเลยนะครับผม ก็ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับผม น้องปูเป้ของเรานะครับ สาวสวยนะครับผม หุ่นยาว หุ่นสูงยาวเขาดีนะครับผม เดินเหมือนนางแบบนะครับผม เดินมา ยืนคันแทนานะครับ แล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะครับ เวลาน้องอารมณ์ดีก็จะโยกประมาณนี้เลยนะครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับ โยกเองนะครับ ไม่มีคนสั่งเลยนะครับผม อ้วนดีนะครับ อ้วนดีมากเลยนะครับ ไม่เหมือนอยู่บ้านนะครับ อาหารไม่เพียงพอครับ อาหารก็จะกินแบบเดิมๆนะครับ ก็ซ้ำๆนะครับ น้องก็อาจจะเบื่อเหมือนคนนะครับ แต่ว่า ก็ต้องจำเป็นต้องกินแหละครับผม เพราะว่า มันจำเป็นนะครับ ก็ไม่มีหญ้า สับเปลี่ยนนะครับ มา เดินตามหมู่บ้านเราก็จะมีหลายแบบเลยนะครับหญ้าเป็นหญ้า เป็น ผลไม้บ้างเป็นข้าวบ้างนะครับ เยอะแยะเลยนะครับผม อยู่บ้านก็จะ เช่นสับปะรดนะครับ ต้นสับปะรดเป็นหลักนะครับ ก็ หญ้าเนเปียที่เราปลูกไว้เองนะครับ ตามสวนนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ พอให้น้องได้กินกันนะครับ แดดก็ พอดีพอดีนะครับ บรรยากาศแดดวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ ยังไม่ถึงเวลาอาบน้ำนะครับ ประมาณ3:30นะครับ จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ เตรียมตัวนะครับ เดิน เข้าในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็อีกประมาณ 2 กิโลนะครับผม เราจะพาขึ้นรถนะครับ รถเราก็จอดอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม ได้พักรับประทานอาหารตอนกลางวันนะครับผม พักผ่อนนะครับผม พักผ่อนเสร็จก็นอน รอคอยเวลานะครับ ผมที่จะออกเดินทางต่อนะครับผม เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมเป็นชีวิตประจำวันนะครับ การเดินทางของเรานะครับผม เราถ้ามีเวลาเรา มีโอกาส นะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับ ให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผม ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายไม่มีเวลาถ่ายเลยนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพังปูเป้ของเราด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ